สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพี่ศิพาไปเที่ยว ทำบุญกันที่วัดพระธรรมกายสาขา อัลเบอรีประเทศออสเตรเลียกันนะคะ มาดูกันค่ะ นี่คือทางเข้าวัดค่ะ ถ้าใครมานะคะ วัดพระธรรมกายสาขาอัลเบอรีนั่นเองค่ะ ที่นี่พระอาจารย์ท่านจะดูแลตกแต่งวัดได้สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดต้นไม้นะคะ แล้วก็นี่คือรถสาธุชนค่ะที่มาทำบุญกันในวันอาทิตย์เราชาวไทยนะคะ ไม่ทิ้งบุญนะคะ นี่ค่ะนี่คือห้องปฏิบัติธรรมของพวกเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวพี่ศิพาเข้าไปดูนะคะ แทนมาแล้วค่ะนี่ค่ะ คือห้องปฏิบัติธรรม อันนี้เราทำปฏิบัติกันไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นเองค่ะ บางวันก็เต็มเลยนะคะ ทุกท่าน นี่ก็จะเป็นนะคะ ดอกไม้สดนะคะ พระอาจารย์ท่านชอบมากเลยนะคะ และท่านมีฝีมือในการจัดแจกันด้วยนะคะ แต่ที่อยู่ใต้พระพุทธเจ้าเรานะคะ ก็จะเป็นพลาสติกแต่ว่าสวยงามไม่แพ้ของสดเลยทีเดียวนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะสวยมาก นี่เราจัดอาหารถวายเพลแล้วค่ะ มาร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่ศิกันนะคะ อันนี้คืออาหารที่ถวายแล้วเราก็จะนำมา
พี่สิพา
ค่ะ พี่ศิมาแล้วจ้า นี่นะคะก็จะเป็นอาหารนะคะที่สาธุชนนำมาถวายหลวงพี่พระอาจารย์ในวัด พระธรรมกายสาขาโอเบรีค่ะ
ท่านอยู่ที่ไหนอยู่ใกล้ขอให้มานะคะ ช่วงเข้าพรรษามาทำบุญด้วยกัน
ถ้า ท่านที่ได้รับชมภาพนี้นะคะ ขอเชิญมาร่วมบุญในช่วงเข้าพรรษานะที่วัดพระธรรมกายสาขาโอเบรีนะคะ
บุญเดือน 10เด้อประเพณีบ้านใครอะบุญเขาสากบุญเขาประดับดินบุญชิงเปรตบุญอะไรนี่นะเดือน 10มาเด้ออยู่ไกลๆอ่ะ
บุญข้าวสากบุญข้าวประดับบุญ เดือน 10 มาได้เลยค่ะ ขออนุญาตสวัสดีค่ะป้าค่ะ คุณป้าเป็นนะคะผู้นำ
สวัสดีค่ะ
คนไทยในโอเบรีและบ้าหมู <laughs> เมืองใกล้ๆเคียงนะคะ คุณป้าชื่อว่าเป็นที่รักของพวกเราคือป้าตุ่มค่ะ
ปะตุ่ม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 ค่ะ
ป้าตุ่มขอ
เรียนเชิญทุกท่านนะคะบุญเดือน10นะคะ
ทักทาย ค่ะ
ประเพณีบ้านเราถ้าใครว่างอยู่ใกล้อยู่ไกลมาทำบุญด้วยกันนะคะ ถ้าไม่ว่างเดือน10 19พฤศจิกายนนะคะ มาทอดกฐินด้วยกันค่ะ
อ๋อสาธุค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
ใครมาไม่ได้ก็ร่วมบุญ บัญชีก็ได้นะ <laughs> ค่ะนี่ก็พระอาจารย์กำลังฉันอาหารอยู่
ตาลป่วยสลากบุญข้าวสากบุญอะไรนะชิงเปรตภาคใต้ค่ะ
นี่ค่ะ
ภาคกลางบุญข้าวสลากพัด
แล้วนะคะ พวกเราก็มาร่วมทานอาหารร่วมกันถ่ายรูปกันสนุกสนานเฮฮานะคะ เหมือนกับเราไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ เราก็มาพูดคุยกันนะคะ เหมือนเราอยู่ไทยเลยจ้ะ ในชั่วโมงที่เลิกปฏิบัติธรรมแล้วนะคะ ก็ออกมาร่วมคุยพูดคุยกันทานอาหารร่วมกันอย่างนี้ละค่ะ มีความสุขค่ะทุกคนค่ะ ขอเอาบุญมาฝากทุกๆท่านนะคะ นี่คือดอกไม้นะคะ สวยมากเลยค่ะ ที่วัดโอเบอรี่ค่ะ เชิญทุกคนเลยค่ะ